พระราชทานพระให้กับทางคุณอวสิทธิ์เนี่ยนะครับเห็นบอกว่าองค์พระเนี่ยร้อนจนแทบจะหล่นจากมือ
อ่ะ
เกิดอะไรขึ้นฮะ
ไม่ทราบครับเพราะว่ามันมีความรู้สึกว่าอย่างนั้นตอนที่ผม ยื่นมือออกไปรับพระราชทานท่านก็วางพระลง ในในในมือผมเนี่ย
ครับ
ผมเกือบปล่อยเลยเพราะว่ามันร้อน
เห็นบอกว่าคุณอวสิทธิ์ทูลถามพระองค์ท่านด้วยว่าพระองค์ท่านเอาเพิ่งเอาออกมาจากเตาอบเหรอ
ตอนตอนหลัง
ตอนหลังเหรอฮะยังไงฮะ
ตอนหลังไปไปกราบบังคมทูลถามเลยว่าท่านเอาเข้าเตาอบมาหรือเปล่า
บอกพระองค์ท่านเอาออกมาจากเตาอบหรือเปล่า
ท่านบอกว่าไม่ไม่มี
ไม่ได้ออกมาจากเตาอบแน่นอนแต่ทำไมร้อนเรารู้สึกไปเองหรือเปล่าฮะตอนนั้น
ไม่มีไม่มี อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ครับแต่ว่าผมผมรู้สึกนะคนอื่นเขาผมไม่รู้เขาเขาเขารู้สึกว่ายังไงของผมผมนี่รู้สึกร้อนเลย
อืมอืมอืม
คุณวสิษฐ์ครับในฐานะที่คุณวสิษฐ์เนี่ยได้มีโอกาสตามเสด็จแล้วก็ได้มีโอกาสรู้ถึงมวลสาร ในพระสมเด็จจิรดาเนี่ยนะฮะ คุณวสิษฐ์พอบอกได้ไหมครับมวลสารที่สำคัญจริงๆในพระจิรดานี้มีอะไรบ้างฮะ
ผมคิดว่าที่สำคัญที่สุดคือเส้นพระเจ้า
ก็คือเส้นพระเจ้าพระองค์ท่าน
ครับ นอกนั้นก็มีดินจาก จากปูชนียสถานสำคัญสำคัญในเมืองไทยนะ
อืม
แล้วก็มี น้ำใช่ไหม
ค่ะใช่
น้ำจากบ่อศักดิ์สิทธิ์ใน
บ่อศักดิ์สิทธิ์ที่ทำพิธีมูรธาภิเษกอันนี้ขอเติมแล้วกันนะคะ
ในใน อ่า ใน อ่า
ครับ
แล้วก็จะเป็นลักษณะพวกของส่วนพระองค์ที่ว่าดอกไม้แห้งที่บูชาพระแก้วมรกต
อ่า
พระองค์จะจะมีดอกไม้
นะคะ ค่ะที่ว่า
อืม
ไปบูชาพระแก้วมรกต
เพราะว่าพอเวลาที่
คือคือพระองค์ท่านนั่นแหละเป็นเป็นเป็นแขวนเองแล้วก็
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็บูชาตลอด
จนจนแห้ง
แห้งอะค่ะ
แล้วก็เอามาป่น
แล้วก็มาป่นทำมวลสารใช่ค่ะ
เอามาทำเป็นมวลสาร
พระแก้วมรกตที่วัดพระแก้วเนี่ยนะ
อ่า
ที่วัด
ฮะ
โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ
พระแก้วค่ะแล้วก็มีเออเหมือนเป็นชัญญาเรือจากจากของท่านน่ะนะคะแล้วก็เป็นเหมือนเออสีเศษสีจากผ้าใบที่ท่านทรงวาดอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ ฮะ ครับ
ค่ะเพราะว่าเวลาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเวลาท่านท่านเขาเรียกทรงเครื่องใหญ่ <laughs> เวลาตัดตัดพระเกศาเนี่ยเขาจะมีผ้าปู
ฮะ ครับ
ไม่ให้ลงพื้นนะคะ
ครับ
แล้วก็เก็บไว้อย่างดีเพราะฉะนั้นก็คือตอนที่ท่านทำเนี่ยจะมีค่ะ
มีมีอีกอย่างหนึ่งฝันคือมี
ค่ะ
ทองที่ปิดพระสำคัญสำคัญที่เขาขูดออกมา
ใช่
อืม
ที่ขูดออกมา
อย่างพระพุทธโสธร
อ่า
ครับ
หลวงพ่อโสธร
เพราะว่าปิดปิดเยอะๆเข้าทางวัดก็จะต้องขูดออกสักทีหนึ่งเพื่อจะให้องค์พระบางลง
ครับ
นั่นแหละเขาก็ส่งเข้ามาถวาย
อืม
อยู่ในนี้ด้วย
อ๋อ
อยู่ในนี้ด้วยมี
ครับ
ที่เราเห็นเป็นทองทองเนี่ยนะฮะ
เยอะค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ไม่ใช่หลวงพ่อโสธรองค์เดียวก็หลายองค์
ครับ
หลายองค์หลายองค์พระสำคัญทั่วทั่ว
นะคะคือเป็นพระพุทธรูปสำคัญของประเทศ
ครับ
ทั่วทั่วประเทศอ่ะ
อะค่ะค่ะ
แล้วก็ดินในปูชนียสถาน
ใช่ค่ะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่คนไทยกราบไหว้บูชากัน
แล้วก็เป็นเหมือนเป็นตะไคร่จากพวกใบเสมาของวัดโบราณแล้วก็วัดที่อินเดียอะไรพวกนี้ค่ะเขาก็จะมีการเก็บไว้อะค่ะ
ครับ
มาถวายพระองค์ท่าน
ค่ะถวายพระองค์ท่านค่ะ
พระองค์ท่านก็จะเป็นคนรวบรวมมวลสารเอง
ค่ะแล้วท่านก็จะผสมเองเพราะฉะนั้นเนี่ยพระจิตรลดาทุกองค์เนี่ยจะเป็นรุ่นๆแบบสีสันจะไม่เหมือนกัน
อ่าใช่
ครับ
คือแล้วแต่มวลสารค่ะ
ครับแต่ตอนนี้คุณอวสิทธิ์ครับเอากลับมาก่อนดีไหมฮะ
ค่ะ เอากลับมาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
ดี
ถ้าไม่งั้นอาจจะติดคอคุณมดดำกลับบ้านไปก็ได้
จะคุณมดดำจะติดคอติดมือไปนะคะ
ผมดูว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ
อยู่บนคอคุณวสิษฐ์มารวมแล้ว
ห้าสิบกว่าปี
ห้าสิบปี
ห้าสิบปี
อาจจะขอเพิ่มนิดนึงนะคะเพิ่นคุณแม่เนี่ยเป็นคนที่ช่วยเตรียมของ
ฮะ
มวลสาร
เวลาที่ท่านจะกดอะค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
ค่ะส่วนใหญ่ท่านจะทรงทำตอนกลางคืนตอนช่วงดึกๆนะคะ
ครับ
ท่านจะกดทีละไม่ไม่ไม่เยอะมากอะค่ะก็พอแค่ที่ท่านจะพระราชทานเมื่อไหร่อะไรท่านก็จะแพลนไว้
ครับ
แล้วแต่แล้วแต่พิมพ์ด้วย
ทีนี้ ค่ะแล้วแต่พิมพ์ด้วยค่ะ
อ๋อ
แล้ว
พิมพ์
คือพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่
ทีนี้ก็ ค่ะ
พิมพ์นี่
ค่ะ
ท่านอาจารย์ไพฑูรย์เมืองสมบูรณ์
ไพฑูรย์เมืองสมบูรณ์ค่ะ
ครับ
ศิลปินแห่งชาติซึ่งตอนนั้นท่านเป็นข้าราชการกรมศิลปากร
ครับ
แล้วก็เป็นช่างประจำวังพระเจ้าอยู่หัวรับสั่งให้เข้าไปช่วยในในวังเกี่ยวกับเรื่องพระโดยเฉพาะท่านอาจารย์ไพฑูรย์เป็นคนแกะพิมพ์เนี่ยถวาย
ครับ ครับ
แล้วที่แรกแกะด้วยหินธรรมดาเนี่ยนะ
อืม ครับ
ปรากฏว่าพระเจ้าอยู่หัวทรงกดเนี่ยแตกเลยหินนะ
เหรอฮะ
นะในที่สุดท่านอาจารย์ไพฑูรย์ต้องไปเอาหินรับมิโกนนะซึ่งมันแข็งกว่าหินธรรมดานะ
แข็งมาก ครับ
มามาแกะถวาย ถึงได้ออกมามามาเป็นอย่างนี้
ฮะ
แต่ว่าเวลาท่านท่านทรงกฎเนี่ยพอท่านทำเสร็จแล้วเนี่ยบางทีบางบางองค์เราเรียกภาษาชาวบ้านเรียกไม่ได้
คือ
คิว ซี เนี่ยคุณแม่ก็ต้องเก็บนะคะต้องเก็บหมดเพราะว่าสำคัญมาก
ครับ
อ่า
คือเวลาท่านกดเสร็จเนี่ยต้องเก็บอย่างดีเลยแล้วก็เอาขึ้นไปเก็บเลยค่ะไม่ไม่ได้วางไว้ค่ะ
อืม ครับ
อ๋อแสดงว่าอันไหนที่ไม่สวยไม่ได้รูปอย่างที่
อ๋อ
ค่ะ
พระองค์ท่านต้องการ
ค่ะ
ทุกวันก็ยังเก็บอยู่
ค่ะเก็บไว้ค่ะก็ก็ส่วนใหญ่ท่านจะกดตอนดึกๆอะค่ะคือสมัย
วันไหน
ครับ
ก่อนเนี่ยอย่างอย่างที่คุณอาวสิทธิ์ได้เนี่ยอาจจะเป็นกรณีพิเศษที่ท่านทรงตั้งพระราชฤทัยอยากจะอยากจะพระราชทานแต่ส่วนใหญ่เวลาที่มีทหารที่เขายืนยามอยู่ข้างล่างบางทีท่านก็พระราชทานท่านจะใส่
ครับ อ๋อ
กระเป๋าพระกระเป๋าไว้ทีละ สามสี่องค์นะคะแล้วเวลาก็ก็จะต้องขอพระราชทานก็จะมีแบบทหารยามก็จะมีการแบบคนไหนได้พระพระราชทานแล้วก็จะ
แล้วก็ยกไปให้ ฮะ
คนที่ยังไม่ได้ก็จะพยายามมากที่จะมายืนเวลาที่ท่านเสด็จลง
ครับ ครับ
ก็มีเรื่องเล่าตลกตลกนิดนึงก็คือมีมีกุ๊กจีนนะคะชื่ออเดอเดเนี่ยเป็นกุ๊กเครื่องห้องเครื่องจีนค่ะ
ครับ ครับ
มีอยู่วันหนึ่งก็ท่านก็ส่งแจกหมดแล้วท่านท่านเสด็จขึ้นอเดก็มานั่งแล้วก็พูดบอกว่าขอเดชะขอพระหนึ่งองค์
อืม
ท่านทรงแจกหมดแล้วท่านก็เลยทรงตอบกลับว่าขอเดชะพระไม่มี
อืมโอ้โห
ได้กลับแล้วตอนสรุปได้พระราชทานนะ
สรุปได้พระราชทานค่ะแต่ท่านท่านท่านพระราชทานวันหลัง
ครับ วันหลัง
อ๋อคือหมดพอดี
นะฮะก็คือเป็นของพระองค์ท่านแหละนะฮะ
หมดพอดี ค่ะ
ทีนี้ต้องหันกลับมาถามทางคุณอาวิสิทธิ์นิดหนึ่งตอนที่ได้รับมาเนี่ยคุณอาวิสิทธิ์บูชายังไงครับ
ผมผมก็ เอามาปิดทองตามพระดำรัส
ปิดทองหลังพระ
แล้วก็ใส่กรอบอย่างกรอบที่เห็นเมื่อกี้นั่นนะครับ
แล้วปิดทองจริงๆหรือเปล่าฮะ
ที่ร้านขายกรอบพระที่บางลำพูเนี่ย
ครับ
เขาเขาใจดีเขาให้ให้ทองแท้มาแผ่นหนึ่งทองคำเปลวแท้นะ
ครับ
แล้วก็ผมก็เอาปิดด้วยตัวเองนะ
ครับ
เอาก็เอากาวทาเพื่อจะให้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 ทองติดนั่น
ให้อยู่ ครับ
แล้วก็พอปิดเสร็จแล้วถึงได้เอากรอบใส่
ฮะ อ๋อ
แล้วก็เวลาจะบูชาผมก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนอกจากว่า จบใส่หัวเข้าแล้วก็
ครับ
นึกถึง พระเจ้าอยู่หัว